สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวง 12 ราศีประจำเดือนกรกฎาคม 2565 หรือ 2022 นั่นเองนะคะ ก็เป็นเดือนใหม่นะคะ เราก็มาดูดวงเป็นแนวทางกันอย่างมีสติกันเลยดีกว่านะคะก่อนอื่นอาจารย์จะบอกทุกๆคลิปเลยนะคะ ว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมคือ general reading คือทำนายกว้างมากค่ะ ฉะนั้นคนที่มาดูอาจารย์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางพอเพราะว่าไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านอยู่แล้ว แต่ขอให้คุณดูไปเป็น guideline นะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับหลาย ๆ ท่านนะคะ เป็นกำลังใจ มีพลังงานด้านดี ๆ ให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็อาจจะได้ข้อคิดเล็ก ๆ น้อย ๆ กลับไปนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะ ดวงชะตาของแต่ละคนมันอยู่ที่การกระทำความคิดแล้วก็สติของตัวเรา ไม่ใช่คำพูดหรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จงดูอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณเป็นอย่างสูงด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็สำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone นะคะ ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะมีทั้งแบบเห็นหน้าแล้วก็ไม่เห็นหน้านะคะจะมี KFS Extra ก็คือเห็นหน้าแต่เป็น Pick a Card เหมือนกัน ทุกๆอย่างเป็น timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ อาจารย์จะแปะ playlist เอาไว้ใต้ description นะคะ สามารถไปคลิกดูกันได้หรือใครที่อยากดูเป็นดวงครึ่งปีหลังแบบดวงคนทั้ง 7 วัน อาจารย์ก็แปะไว้ด้านล่างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คลิปอื่นๆสามารถติดตามกด subscribe ในช่องได้นะคะ เพื่อให้ไม่การเสียเวลานะคะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะคะ เรามาดูดวงเป็นแนวทางกันจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ Childlike Expression Harmony Five of Pentacles, Eight of Pentacles, Nine of Wands, King of Cups ขออภัยค่ะ Knight of Cups นะคะ Queen of Pentacles เพลินไปหน่อยค่ะ ขออภัยค่ะ <laughs> Page of Wands, The Star, King of Wands, The Magician, Ten of Wands, The Chariot and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Four of Swords โอเค พลังงานอันดับแรก อ่ะ ขอเตือนเลยละกัน เป็นคำเตือนก่อน <laughs> เรื่องอารมณ์สำคัญมากนะคะ อย่าอารมณ์เหวี่ยงนะคะ หรือว่าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเด็ดขาด มันจะทำให้ 1 คุณเกิดความทุกข์พลังงานด้านลบเข้ามา และที่สำคัญทำให้ทุกอย่างพังทลายได้เพราะว่าอารมณ์ของตัวเราเอง สิ่งเหล่านี้บางท่านบอกจริงเลยค่ะ แต่ไม่คิดจะปรับปรุง อาจารย์ก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งของเรา มันก็จะเป็นแบบนั้นทำให้เราทุกข์ใจต่อไป แต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกคือคุณคือถ้าเรารู้เท่าทันอารมณ์ของเรา มีสติ มีสมาธิให้มากกว่านี้ อาจารย์เชื่อว่าคุณจะแก้ไขทุกสถานการณ์ได้ และจะทำให้คุณมีความสุขนะคะ คือพยายามดึงสติกลับมาให้ได้นะคะ อย่าใช้อารมณ์จริงๆ เพราะว่าช่วงนี้อารมณ์ของคุณบางทีมันสวิง มันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย สิ่งเหล่านี้ต้องปรับนะคะ ในกรณีบางท่านเป็นนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ดูอาจารย์จะต้องเป็นหมดทุกคนไม่ใช่ แต่ถ้าบางคนบอกว่าอาจารย์คะหนูมีสติหนูไม่ได้เป็นแบบนั้น อาจารย์ดีใจด้วยว่าคุณเป็นคนที่อยู่เหนือดวงค่ะนะคะ แต่ถ้าเราเป็นต้องปรับเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะไปทำลายพลังงานด้านดีๆที่มันจะเข้ามาหาตัวคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะพลังงานที่อาจารย์เห็นถัดไปมันเป็นพลังงานของคำว่าคุณเองอาจจะแปลว่ามีคนอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือมีคนค้ำชูหรือว่ามีคนที่จะคอยผลักดันเราอยู่ แล้วรวมถึงคุณค่อนข้างมีเสน่ห์มากนะในเชิงที่ว่าอาจจะมีคนให้ความสนใจกับเรา มีคนคอยรักคอยเมตตาคอยเอ็นดูในเชิงไม่ใช่แบบเชิงชู้สาวเสมอไปนะมันไม่ใช่ว่าต้องเชิงแบบเสน่หาเสมอไปแต่เป็นเชิงที่ว่ามีคนรักไปไหนมาไหนคนนิยมชมชอบไปไหนมาไหนก็เหมือนประหนึ่งณเมตตาคนก็เมตตาเอ็นดูเราคอยช่วยเหลือเราทำอะไรก็ราบรื่นมากยิ่งขึ้นทำอะไรก็เป็นที่ชื่นชมชื่นชอบอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เพราะว่า พลังงานของชาวราศีกุมเนี่ยช่วงนี้ค่อนข้างเด่นเรื่องเสน่ห์มากๆจริงๆนะคะเป็นเรื่องที่ดีฉะนั้นอย่าใช้อารมณ์เพื่อลดเสน่ห์ของตัวเราเองลงเด็ดขาดนะคะและพลังงานที่อาจารย์เห็นถัดไปในคร่าวๆที่อาจารย์เห็นก็คือ คุณจะมีดวงของคำว่าโดดเด่นมีความดาวเด่นแล้วก็รวมถึงช่วงนี้เรื่องสติปัญญาของคุณเรื่องความคิดของคุณไอเดียของคุณค่อนข้างบรรเจิดมากๆหรือมันแปลว่าผลงานของคุณค่อนข้างที่จะมีคนยอมรับก็ได้หรือว่าโอเคกับสิ่งที่เราทำหรือผลงานของเราหรือว่าสามารถพิสูจน์ตัวเองได้นะคะว่าตอนนี้เนี่ยเราไปได้ดีแล้วนะหรือว่าคุณอาจจะพยายามอย่างหนักมาโดยตลอดตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะตอบแทนเรานะคะในสิ่งต่างๆ แล้วก็ พลังงานขึ้นคำว่าคุณจะมีชีวิตที่ค่อนข้างมั่นคงไปทีละ step มันเหมือนกับว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละ step อะค่ะช่วงนี้เลยบอกว่าคุณกำลังโตขึ้นไปอีกขั้นก้าวไปอีกขั้นหนึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วก็ บางท่านเนี่ยถ้าช่วงนี้ได้เดินทางไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือว่าทำงานชีพจรลงเท้าช่วงนี้จะค่อนข้างดีบางท่านอาจไปเที่ยวก็พักผ่อนหย่อนใจบางท่านอาจจะแบบเดินทางแล้วได้ทำงานแล้วก็ได้เงินไงเป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะทำงานหนักนิดนึงเท่านั้นเองนะคะเป็นเรื่องปกติมองเป็นเรื่องปกติก็ปกติเท่านั้นเองนะคะเพราะว่า โชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าค่อนข้างต้อง hard working ในด้านต่างๆ หรือว่าคุณเองอาจจะต้องอ่านอะไรเยอะมากคนอื่น ศึกษาเยอะกว่าคนอื่น พยายามมากกว่าคนอื่น แต่อาจารย์เชื่อว่าผลของการที่คุณพยายามจะไม่เสียแรงเปล่าแน่นอน ฉะนั้นสู้ต่อไป คุณทำได้ ขอเป็นกำลังใจสู้ๆค่ะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ฉะนั้น สิ่งดีๆกำลังเข้ามาแล้ว อย่าเอาอะไรมาบล็อกเด็ดขาดนะคะ ให้เปิดรับพลังงาน ให้มันฟ้าเปิดดวงเปิดมันเข้ามา โอเค ถัดไปเรามาเริ่มดูการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าเป็นยังไงบ้าง The Lovers ขึ้นมา Nine of Pentacles Four of Cups Nine of Swords Two of Cups The Empress พลังงานอันดับแรกนะ บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้ถ้าคุณคิดจะย้ายงาน หรือว่าทำงานที่อื่นทำงานที่ใหม่ บางท่านอาจจะแปลว่าสมัครไปหลายที่แล้วก็มีโอกาสที่บางแบบเขาเรียกว่าไม่เชิง ว่าบางที่นะอาจจะมากกว่าหลาย ๆ ที่แบบคือในเชิงที่แบบสมัครไป5ที่อาจจะติด3ที่ก็ได้ ตอนนี้เราเองอาจจะต้องเลือก แต่คุณจะมีอารมณ์เบื่อเนาะแปลกนะ <laughs> ราศีกุมมันมีอารมณ์ค่อนข้างปะปนเยอะนิดหนึ่งนะ อารมณ์เบื่อรู้สึกว่าอารมณ์แบบรู้สึกกดดัน กลัวทำไม่ได้ หรือว่า รู้สึกว่าฉันทำไม่สำเร็จไม่เป็นไร อย่าคิดว่าไอ้สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันจะไม่ใช่ประสบการณ์นะ มันเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วมันเป็นบทเรียนดีๆ แล้วก็อาจารย์มองว่าทำให้คุณเข้มแข็งและ ไปต่อได้ อะไรที่มันผิดพลาดเราจะได้รู้ไงว่าอ๋ออันนี้เราต้องปรับปรุงแก้ไข ถ้าเราไม่รู้จักการผิดพลาดเลย เราจะไม่รู้ว่าอนาคตที่สดใสมันเป็นยังไงนะคะ อาจารย์เลยบอกว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณมีแรงกดดันแหละ มันเลยทำให้บางทีสวิงก็ได้จากเรื่องการทำงาน แล้วก็รวมถึงช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำงานโคกับหลายฝ่าย คือต้องพบปะคนเยอะถึงจะดีนะคะ หรือว่าอาจจะต้องแบบประสานงานกันเยอะ หรือว่าต้องทำงานส่งต่อให้คนนู้นคนนี้เยอะ ฉะนั้นมันแปลว่าช่วงนี้ต้องค่อยๆคุย ค่อยๆใช้เหตุผลในการคุยกัน อย่าใช้อารมณ์ในการคุยกัน มันจะมีปัญหาตามมาได้นะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เราดีลงานด้วยอยู่ นะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าคุณจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตา เนี่ยจริงๆด้วย เพราะพลังงานขึ้นคำว่า แบบมีคนให้แบบ ให้สิ่งดีๆกับเรา หวังดีกับเราหรือว่าเป็นกัลยาณมิตรดีๆกับเรา บางท่านอาจจะเจอเจ้านายที่ดี เจอลูกน้องที่ดี เจอเพื่อนร่วมงานที่โอเคมากยิ่งขึ้นมันอาจจะมีคนรักแล้วคนไม่รักเรา แต่ส่วนมากจะมีคนรักเรามาก หรือว่าไอคนที่รักเรามาช่วยเหลือเรานะคะ อยู่เคียงข้างเราประมาณนี้นะคะใครที่ทำอาชีพนะคะ อาจจะเกี่ยวโคกับ เหมือนขายของอะไรที่มันตามแฟชั่น เทรนด์วัยรุ่นอะไรต่างๆ สื่อออนไลน์ต่างๆ อาชีพที่อาจจะ คุณอาจจะทำมากกว่าหนึ่งอาชีพ หรือในหนึ่งอาชีพคุณอาจจะเป็นพวก multitasking คือทำอะไรหลากหลายอย่าง อย่างเช่นให้เห็นภาพเลยนะ เลขา นะคะ จัดการ everything จิกเบลชั่นหมดเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นักบัญชีค่ะ นักกฎหมายช่วงนี้จะเด่นด้วย แล้วก็อาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องพืชสวนไร่นา ดอกไม้อะไรที่เป็นของแบบจากธรรมชาติ เอามาแปรรูปอะไรก็ตามแต่ของกินของบริโภคก็ได้ เด่นมากนะคะ หนึ่งอย่างที่อาจารย์จะบอกเลยคือบางท่านอาจจะมีการลงทุนทำธุรกิจก็ได้ หรือว่าลงทุนทำอะไรบางอย่างแล้วรอผลกำไรที่จะตามมาในอนาคต เพราะว่าช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่าต้องใช้เงินไปกับการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ หรือต่อยอดทางธุรกิจก็เป็นได้ หรือขยายกิจการ หรือว่าปรับเปลี่ยนระบบระเบียบ หรือปรับเปลี่ยนแบบแผน ปรับทีม ปรับการตลาด ปรับทุกอย่างในรูปแบบต่างๆก็เป็นได้นะคะ แต่อาจารย์มองว่าเดี๋ยวมันจะ work out อะค่ะ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะ ทุกๆอย่างมันใช้เวลาค่ะ ไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้จะดีขึ้นทันที มันแบบบางอย่างมันต้องค่อยๆแบบ take time นิดนึงอะค่ะสำหรับเรื่องการเรียนเป็นไงล่ะนะต้องทำไง บางท่านอาจจะเพิ่งผิดหวังเสียใจ เพิ่งแบบรู้สึกว่า มีปัญหากับเพื่อนก็ได้นะ <laughs> เพื่อนเพื่อนร่วมชั้น เพื่อนร่วมเรียน หรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันสอบไม่ผ่าน ฉันสอบไม่ได้นะคะ หรือว่าบางทีบางครั้งเนี่ย เรารู้สึกว่าเดี๋ยวขยัน เดี๋ยวขี้เกียจ เนี่ย อารมณ์แปรปรวนนิดหนึ่งนะคะ หนึ่งอย่างที่อาจารย์จะบอกเลยว่า วันนี้เราทำไม่สำเร็จไม่เป็นไร มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น มันเป็นบทเรียนให้กับตัวเรา ฉะนั้นความพยายามครั้งที่ 101 อาจจะทำสำเร็จก็ได้ อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่ 100 อาจารย์บอกเสมอนะคะ ฉะนั้นอาจารย์อยากให้คุณเองอะค่ะ ต่อสู้ต่อไป เพราะว่ายังไงก็ตามแต่ค่ะ มันทำได้อยู่แล้วในอนาคต คือถ้าเราไม่ได้ตรงนี้ไม่เป็นไร อาจจะแปลว่าเราอาจจะเหมาะสมกับอีกที่หนึ่ง หรือเรามีความเก่งและพรสวรรค์ที่แตกต่างกัน ถ้าเราลองสุดความสามารถแล้วมันไม่สำเร็จไม่เป็นไร แปลว่าเราเองอาจจะไม่ได้แบบถูกกำหนดดวงชะตาว่าตรงนี้ บางทีเราอาจจะต้องอยู่อีกที่หนึ่งทำอีกอย่างหนึ่ง ฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเอง ไม่ใช่ว่าเราไม่เก่ง แต่บางทีบางครั้งอาจจะไม่เหมาะสมกับเราเท่านั้นเองนะคะอาจารย์เลยบอกว่าช่วงนี้เนี่ย บางคนอาจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ถ้าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยโอเค เหนื่อยนิดนึงแต่มันโอเค นะคะ บางท่านอาจจะแปลว่ามีการเรียนเสริมเรียนเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้ปรับปรุงแก้ไขในเรื่องการเรียนให้มันดีมากขึ้น หรือว่าปรับปรุงแก้ไขเรื่องการสอบให้มันดีมากขึ้น บางท่านอาจจะสอบเพื่อเอาไปยื่นไปต่างประเทศก็เป็นได้นะคะ หรือว่ากำลังสอบชิงทุนอะไรต่างๆ มันมีพลังงานขึ้นการแข่งขันนะคะ มันต้องแข่งขันกับคนมากมาย แข่งขันจากหลายจังหวัดหลายประเทศอะไรเงี้ย คือเปรียบเปรยให้ฟังว่าบางท่านอาจจะต้องมีการแข่งขันอะไรบางอย่างในเรื่องการเรียนอยู่ในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นมันแปลว่าอะไร ต้องตั้งใจให้มากกว่านี้นะคะ เหมือนเพิ่มความพยายามให้มันขีดขึ้นไป ขีดสุดขึ้นมากกว่านี้นะคะ แล้วมีโอกาสจะทำสำเร็จนะคะ อาจารย์ยังเชื่อว่าคุณได้รับกำลังใจจากหลายๆฝ่าย อาจจะได้กำลังใจจากคนรักค่ะ อย่างเช่นพ่อแม่ บุพการีผู้มีพระคุณ หรืออาจจะเป็นมาจากเพื่อนๆก็ได้ เป็นได้หมดเลยนะคะ ฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเอง สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจ คุณทำได้ค่ะ ฉะนั้นประสบการณ์ในวันนี้มันจะสอนคุณในวันหน้า อาจารย์เชื่อว่าคุณจะแข็งแกร่งมากแน่นอนนะคะ ยังไงก็ทำได้ สู้ค่ะ สำหรับเรื่องการเงิน Five of Swords Judgment The Wheel of Fortune นะเป็นการรอจริงๆด้วย Seven of Pentacles Three of Pentacles การเงินของคุณดีมาก เอาจริงๆดีมากๆ มากๆนะคะ การเงินค่อนข้าง flow มากขึ้นกว่าเดิม บางท่านอาจจะแปลว่าได้เงินจากหลากหลายช่องทาง ถ้าบางท่านอาจจะได้เงินมาจากอสังหาต่างๆก็ได้ เช่าหรือว่าขายได้ หรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้ขายของดี บางท่านถ้าทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายนะคะ อย่างเช่นสมมตินะ ให้เห็นภาพชัดๆเลย ขายโลงศพนะ หมอแพทย์พยาบาล อาชีพที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกาย เป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง กายภาพ ฝังเข็ม อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพความงามก็ได้นะคะ จะยิ่งเด่นเป็นพิเศษนะคะ หรือเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องครูบาอาจารย์ วิชาความรู้ หรือว่าเป็นที่ปรึกษาต่างๆ หรือว่าเราต้องมีองค์ความรู้ที่จะทำอาชีพตรงนี้เพื่อบอกคนอื่น ให้คำปรึกษาคนอื่น ช่วงนี้จะค่อนข้างเด่น การเงินของนี้ดีมากๆ การเงินขึ้นทะยานเลยนะเนี่ย ของชาวราศีกุมนะคะ เนี่ยติดแค่อย่างเดียวแค่เรื่องอารมณ์ ถ้าคุณปรับอารมณ์เราได้นะ ดึงพลังงานหน้าดีๆเข้ามานะ รวยเป็นกอบเป็นกำเลยนะ ราศีกุม <laughs> รวยมาก เนี่ย รวย เอาเป็นว่าไม่มีอะไรต้องพูดเยอะ เงินดี เงินดีมากๆ แล้วก็มาจากความสามารถ บางท่านอาจจะแปลว่าเพิ่งลงทุนทำอะไรบางอย่างมา เดี๋ยวโอกาสผลผลิตหรือผลกำไรอะค่ะ เดี๋ยวยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะได้คืนมา ได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ฉะนั้นก็เป็นเศรษฐีตัวน้อยๆนะคะ เงินดีมากค่ะ เลิศ นะคะ สำหรับ เตือนอีกหนึ่งอย่าง ถ้าใครจะขอหยิบยืมตังค์คิดให้มันดีๆกว่านี้นะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้คืนนะคะ สำหรับเรื่องความรักอาจารย์ขอรวบยอดนะ คนที่โสดแล้วก็คนที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง คนที่โสด อยู่โสดแล้วรวย โสดแล้วรวย คือตอนนี้เนี่ยถามว่ามันจะมีคนเข้ามา คืออาจารย์มองว่าถ้าเป็นรักเล่นๆรักขำๆอ่ะมันมีเข้ามาแน่นอน เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่า เป็นรักที่ผ่านมาผ่านไป หรืออาจจะเจอคนเจ้าชู้หรือเปล่า หรือบางท่านอาจจะชอบก็ได้นะ แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคน แต่พลังงานมันเหมือนกับว่าไม่ยึดติดอะค่ะ มันจะเป็นพลังงานของคำว่าคุยแบบเป็นออกแนว friend zones หรือว่าเป็นการคุยที่ ยังไม่แน่ชัด มันมีคนเข้ามาค่ะ ถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองมีคนเข้ามาค่ะสำหรับคนโสด แต่ถ้าสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจน ยังต้องศึกษาดูใจกันต่อไป นะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ หรือว่ารู้สึกว่าเราไม่อยากไปต่อคนนี้ หรืออีกฝ่ายนึงรู้สึกว่าเขาพยายามกับเรามากแล้วเราก็ไม่โอเค มันจะมีการเดินออกจากกัน ถ้ามันไม่ใช่คู่ที่ศีลเสมอกัน แต่ถ้าใช่มันแปลว่าการเดินหน้าต่อนะคะ แต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นนะ อันนี้เป็นคำเตือน อย่าให้ใครเขาหลอกเราได้ง่าย ดูคนดีๆ ดูคนให้นานๆนิดนึง หรือสืบประวัติเขานิดนึง เราไม่ผิดที่เราจะดูประวัติเขานิดนึงว่า เอ๊ะ เป็นยังไง หรือว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่า ระวังการโดนหักหลังในเรื่องความรักนิดนึง อันนี้เป็นคำเตือนนะ ไม่ใช่แต่ถ้าเราไปหลอกเขาเนี่ยมันก็เข้าตัวนะแต่ถ้าเราโดนหลอกเนี่ยอาจารย์มองว่าเดี๋ยวคุณก็ตาสว่างขึ้นเพราะพลังงานยังขึ้นคำว่าอะไรที่มันไม่ดีคนที่มันศีลไม่เสมอกันหรือมันไม่ใช่เราไม่ทันได้คบหรอกค่ะมันจะมีการปัดเป่าออกไปนะคะ โอเคดูคนดูนานๆนิดนึงนะคะด้วยความปรารถนาดีจากกิ่งฟ้านะคะ สำหรับ คนที่มีแฟนหรือมีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วอาจารย์ก็รวบยอดเช่นเดียวกัน ถ้าสมมติกรณีบางท่านที่ มีคู่แล้วอยากจะแต่งงานมั่นหมายสามารถแต่งงานมั่นหมายได้ ช่วงนี้ของคุณเนี่ยคุณจะค่อนข้างรักกันดีเข้าใจกันดีถ้าเพิ่งผ่านการทะเลาะกันการปรับความเข้าใจกันอาจารย์มองว่าอีกยาวค่ะที่จะรักกันต่อไปเพราะว่าบางท่านถ้าไม่เข้าใจอะไรกันช่วงนี้ควรเคลียร์ให้มันจบอย่าพยายามข้ามวันข้ามคืนอย่าพยายามงอนข้ามวันข้ามคืน นะคะเดี๋ยวทำให้เรามีความทุกข์ได้นะคะแต่พลังงานขึ้นคำว่าถ้าสมมติคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่จริงๆมันจะเหมือนมีการเดินออกจากกันมาแต่อาจารย์มองว่า มันไปต่อได้ค่ะคือถ้าสมมติมันเป็นคู่ที่ใช่หรือว่าคุณทั้งสองคนรักกันดีแล้วก็ ถ้าอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นก็คือร่วมทำบุญกันบ่อยๆอาจารย์มองว่าเป็นการส่งเสริมคู่ของคุณมากยิ่งขึ้นทำให้คุณมีความรักที่เหมือนอยู่ยงคงกระพันประมาณนั้นนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วช่วงนี้ระวังเรื่องการทะเลาะกันการมีปัญหากันการไม่เข้าใจกันเพราะพลังงานขึ้นว่าระวังการหย่าร้างกันเพราะว่าเรื่องอารมณ์ เรื่องอะไรบางอย่างที่ทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องอะไรที่มันอาจจะเป็นคำว่าไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงกันถ้ามันมีเหตุการณ์นี้มีโอกาสจากลากันสูงอาจารย์ไม่อยากเห็นใครเลิกลาหรือจากลากัน แต่แค่ว่าพลังงานแค่ขึ้นแบบนั้นถ้าเราเองบอกว่าเราไม่มีปัญหาอะไรกับแฟนอาจารย์ดีใจด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้มันทำนายโดยภาพรวมอย่าเอาไปเครียดนะคะแล้วก็ถ้าในกรณีบางท่านเนี่ย ถ้ารู้ว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์ที่มันทะเลาะกันรุนแรงอะไรก็ว่ากันไปถ้ารู้จักใช้เหตุผลแล้วมีสติแล้วก็ถ้ามันไม่เกินจะเยียวยาแบบไม่เกินแบบ มันไม่เกินไปอะค่ะให้อภัยกันได้ก็ควรให้อภัยกันเพราะว่าจริงๆคุณยังเป็นทองแผ่นเดียวกันอยู่ยังไปจากกันไม่ได้ยังมีอะไรบางอย่างร่วมกันอยู่มีความผูกพันมีสายใยมีความผูกพันที่มันยังตลบอบอวนอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนั่นเองนะคะก็ขออวยพรให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะถ้ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบยังแก้ไขกันได้นะคะไม่ใช่ร้ายแรงอะไรนะคะ สำหรับเรื่อง การทำเรื่องสุขภาพก่อนขอโทษค่ะเอาสุขภาพก่อนแล้วค่อยไปทำบุญสุขภาพเป็นยังไงบ้างสุขภาพเนี่ยอาจารย์มองว่าระวังแพ้ฝุ่นไรหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องแบบบางคนแพ้ขนสัตว์บางคนอาจจะแพ้ฝุ่นต่างๆถ้าทำความสะอาดไม่ดีนะคะหรือว่าอาจจะเป็นอาการแพ้ต่างๆเช่นแพ้อาหารหรือว่าระวังอะไรที่มันเป็นมันเหมือนทำให้เรารู้ว่าตรงนี้เราไม่ควรกินไม่ควรไปแตะต้องหรือว่า ต้องแก้ไขในเรื่องอาการแพ้เพราะว่าพลังงานขึ้นผื่นแพ้คันนะคะแล้วก็พลังงานขึ้นคำว่า ระวังสัตว์มีพิษต่างๆนะคะคือเป็นความว่าระวังนะคะแล้วก็ปวดหัวปวดศีรษะนะคะจะเป็นโรคแบบไมเกรนความเครียดต่างๆที่มันจะเข้ามาแล้วเรื่องสภาพของจิตใจของเรานะคะประมาณนี้นะ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอค่ะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวมันจะพักยาวก็คือแบบ มันจะกลายเป็นว่าเราเองจะต้องโดนหามเข้าสู่โรงพยาบาลถ้าสมมติเราพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าทำงานโหมกระหน่ำเกินไปไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่เป็นคำเตือนฉะนั้นดูอย่าเอาไปเครียดนะคะแค่คำเตือนเฉยๆว่าถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอระวังจะต้องแบบไปโดนให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลนะคะประมาณนี้คือเป็นเปรียบเปรยให้ฟังเฉยๆฉะนั้นก็คือต้องรักษาสุขภาพตัวเองด้วยดู limit ของตัวเราเองด้วยแบ่งเวลาให้ชัดเจนด้วยนะคะด้วยความเป็นห่วงค่ะ สำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีมากๆกับเราอย่าลืมว่าเขาคือพระในบ้านคือคนที่มีพระคุณต่อเราก็อย่าลืมบุญคุณเขาคุณจะทำบุญแบบไหนก็ได้บางคนอาจจะให้ตังค์อย่างอาจารย์ให้ตังค์แล้วก็ดูแลบางคนแค่ดูแลเฉยๆก็ได้คือเขาเรียกว่าไม่ลืมบุญคุณคน นั่นคือสิ่งที่สูงสุดที่สุดและดีที่สุดเพราะว่าหลายๆคนที่ดูแลพ่อแม่จริงเจริญมานักต่อนักแล้วนะคะแต่สิ่งเหล่านี้ก็คืออยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลไม่ใช่ว่าต้องทำตามที่อาจารย์บอกแล้วก็อาจารย์บอกเสมอว่าโลกของเราเนี่ยมันมี2มุมมีมุม dark กับมีมุมสว่างนะคะ ก็ถ้า เรารู้สึกว่าเราไหวที่เท่านี้ก็คือเท่านี้นะคะเพราะว่าอาจารย์มองว่าทุกอย่างมี2มุมมองนะคะ คนที่ดีๆก็มี บุพการีที่ dark ก็มีเยอะฉะนั้นอาจารย์เลยบอกว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวนะคะสิ่งเหล่านี้ต้องไม่ฝืนตัวเองแล้วอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของตนแล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำทำบุญนอกบ้านเรามาดูกันดีกว่าสำคัญที่สุดสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะคะชาวราศีนี้ ราศีกุมสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วดีนะคะการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะแล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้มีแบบ108จบและ9จบแล้วนะคะ9จบแค่5นาทีเองอาจารย์เพิ่งทำให้ไปฟังกันได้แล้วก็ปฏิบัติด้วยไม่ใช่ว่าสวดอย่างเดียวแล้วก็อย่าสวดแล้วโลภนะคะ เรามาดูถัดไปอีกหนึ่งอย่างนั่งสมาธิยิ่งดีสำหรับตัวคุณ การทำบุญอีกหนึ่งอย่างพลังงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเด็กอะค่ะเด็กด้อยโอกาสเด็กยากไร้ เด็กพิการ ด้านต่างๆอย่างเงี้ยค่ะการศึกษาเล่าเรียน นะคะหยอดตู้ก็ได้หย่อนตู้ก็ได้หรือว่า ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสรรพสัตว์ทั้งหลาย มูลนิธิช้าง น้องหมาน้องแมว มีหลายที่มากนะคะทำนะคะแต่บางคนอาจจะเป็นคนที่แบบให้อาหารเนาะน้องหมาน้องแมวจรอยู่ก็ได้อะไรเงี้ยก็คือว่าบุญกุศลก็ถือว่าได้แล้วนะคะ แล้วก็ที่อื่นๆนอกนั้นไม่มีอะไรการทำบุญทำได้หมดทุกอย่างค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นตามที่อาจารย์พูดจะทำอะไรที่รู้สึกว่าเราสบายใจอยากทำคือทำเลยแต่อาจารย์แค่แบบเปิดเพิ่มเข้าไปให้คุณแบบเป็นการกระตุ้นให้คุณทำบุญนั่นแหละนะคะถ้าเป็นไปได้คือมันเป็นการลดความตระหนี่ในใจของเราค่ะการทำบุญจริงๆแล้วก็คือ1บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงไม่ต้องทำมากมายเยอะแยะทำตามกำลังที่เราไหวละกันที่เหลือก็อยู่ที่วาระ ตามเห็นสมควรของเราแหละ แต่ถ้าบางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้การวาดรูปการวาดเขียนอ่านหนังสืออยู่กับธรรมชาติละจากสื่อออนไลน์บ้างก็ได้ social detox บ้างก็ดีนะคะฟังเพลงปรับสมาธิใน YouTube มีมากมายนะคะบางท่านเนี่ยออกกำลังกายเล่นโยคะก็มีสมาธิพยายามดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามาค่ะอย่าดึงพลังงานด้านลบเข้ามานะคะแล้วก็ขอให้คุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมากๆนะคะอาจารย์เชื่อว่าสิ่งต่างๆดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณถ้าเรามีสติและพลังงานของคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะขอให้คุณรวยๆเฮงๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ